แต่ว่าปัจจุบันนี้แถวในเขตนี้อาการมาเป็นหางไก่มาแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ได้ไม่เราึ้ ต่อจากคลิปก่อนเนาะทุกคนตอนนี้บอแม่นไซมาหอดี่หนาของห่างพักสันเนาะซึ่งว่าเป็นใจกลางเศรษฐกิจของนะครหลวงเวียงจันเนาะมืนอนี้บอแม่นไซสิพาทุกคนมาเบ่งบรรยากาศเนาะอยู่นี่เนาะเป็นจุดบ่สิเป็นการจราจรหรือว่ามาเบ่งสภาพยานพาหนะต่างๆเนาะ ะร,ระบบการขนส่งต่างๆเนาะเป็นอย่างไดเนาะในเวียงจันทร์ในส่วนนี้ซึ่งว่าในส่วนนี้ขนเขาก็เหื่อว่าภาคเวียงจันทร์ก็มีระบบการขนส่งหลายๆอย่างเนาะทีว่าเขามาบว่าสิเป็นตุกตุกไฟฟ้าหรือว่าแท็กซี่ของวินพลัสเนาะของของเวียดนามเนาะทุกคนทีว่าเขามาเปิดตัวเนาะ ถดี๋้ามาเบิ่งเนาะว่าการจราจรหรือว่าความสะดวกสบายร้ายขึ้นบ่เนาะอยู่ในเวียงจั่นนี่เนาะโอ้รถตุกๆนี่ก็ถือว่าจอดร้ายเนาะอยู่นี่นี่ก็ยังเป็นบรรยากาศของวันเสาร์ด้วทุกคน คนกัมาย่างหางร้ายอยู่นอกมือน,นี้เดี๋ยวบอเแม่นใส่สิาพาทุกคนเลาะเบิงรอาส้มแถวนีเนาะระตึกทางหนาที่เราเห็นนี่ก็ถือว่ายัางบรท่านเปิดอย่างเป็นทางการเนาะแต่ว่ากขนาจะแล้วะม่าณเก่าสิมหาเปอร์เซ็นเนาะรอดฐาแต่การตกแตง่ง เล็กน้อยเนาะเนาะทุกคนขเขาเซ็นเนาะรถแท็กซี่สีเขียวนี่เนาะเสียจอดอยู่นี่เนาะก็เือเป็นแทก็กซี่ไฟฟ้าเนะาะที่กำลังเปิดตัวยุ่าใหม่ๆเลยเนาะอยู่นี่ก็สิเป็นคิวรถทุกคน คิวรถตลาดเ้าเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเข่าทางตลาดคว้าดินเนาะไปเบิงไปเบิงตลาดคว้าดินเลยทุกคนว่าเขาเจ้าเิ็ด์อดไซส์แหละเนาะนี่เนาะอาจจะเป็นคิวรถเวียงจันเป็นตลาดเสาตึกใหม่เนาะ คอมเนไใส่กับสิผ้าทุกคนเขาไปทางตลาดควาดินเนาะซึ่งว่าตอนนี้เพิ่นก็มีการแป้งอยู่เนาะหรือว่ามีโครงการที่จะมีการก่อสร้า,างใหม่อยู่เนาะมาเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศแบบเป็นจยงไดในมิน เนาะทุกคนเป็นบรรยากาศของตลาดกวาดินเน,ะนาะสําหรับมนการก่อสร้างเนาะการก่อสร้างและการต่อเติมหลายๆอย่างเนาะ ซึ่ว่านี้ก็เป็นตลาดหนึ่งที่ว่ามีซื้อเสียงมาตั้งแต่อดีตเนาะเป็นตลาดที่ว่าสมัยก่อนเนาะคนเล่าถ้าเขามาเวียงจันทร์ตองมาหอดตลาดเ้าหรือว่าตองมาหนีเนาะจึงเอิดว่ามาหอดเวียงจันท์เนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี่ก็ถือว่ามีการคุบเนาะเ็ดไหม ในเขตนี้เนาะแต่ก่อนกับพันเอินว่าน้องจันเนาะเป็นตลาดน้องจันแต่ก่อนมันสิเป็นเป็นซุ้มซ้นคนเล่าแบบอยู่แบบสลัมเนาะทุกคนมันสิเป็นเป็นบึ้งน้าเนาะแต่ก่อนคือว่าสิมีคนอยู่แบบก็ะชา้นอยู่แบบสลัมแบบอยู่ในน้าเนาะทุกคน แต่ว่าปัจจุบันนี้แถวในเขตนี้กลายมาเป็นห่างกลายมาเป็นศูนย์การขาเบิดแล้วเนาะเนะาะบอเแม่ไส้กระเพาออกมาทางนี้กะออกมาที่ทางหลังของเมืองจันเซนเตอร์เนาะนี่ก็สิเป็นซูปเปอร์มาร์เก็ต แบนเล้าเนาะเป็นโศกทวีซูปเปอร์มาร์เก็ตเนาะนี่ก็เป็นแท็กซี่เนาะเดี๋ยวฮาสิพาทุกคนไปเบ่งบรรยากาศอยู่ในห้างเนาะในส่วนนี้ว่าเป็นจังไดเนาะว่ามีบรรยากาศเป็นจังไดแหละในส่วนนี้ไปกินหนามจากจอกซองจอกอยู่ฮะ มาทุกคนตอนนี้เข้ามาที่เรื่องจันเซ็นเตอร์เนาะเดี๋ยวสีพาทุกคนมาบ่งบรรยากาศที่เรื่องจันเซ็นเตอร์เนาะทุกคน เห็นัยรุ่นเล็กหน่อยอยางร้ายนะ้ะมือเดี๋ยวเขาไปนาะว่าเขาจะมีงานยังบบหูว่าเขามีงานยังเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งนะจะมี งานสไปายเนาะ่าจจะเป็น,งาน,ปนงานโอเพนเนิง่งอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ้มันนี้ค่อนข้างว่าเห็นไวรุ่นเวียงกันออกมายางห่างร้ายเนาะพอ เป็นงานของสไปน์เนาะมีงานการจิตจัดกิจกรรมเนาะบางอย่างบาสเนาะการหลินบาสคือ,อว่าเอาสนามบาสมาอยู่ในหางเลยเนาะมัน กิจกรรมของสไปา์เนาะทุกคนของสไปน์ยวสิบพาทุกคนขึ้นไปบงด่านบนเนาะไปบงด่านบนว่ามีบรรยากาศจังไดเน,ะนาะหงนัง บรรยากาศหานคำทุกคนบุญเต็มวัตถุมีคา่าชาวจีนเนาะเดี๋ยวขึ้นไปสันสามเนาะ,นะเดี๋ยวให้ทุกคนเบง่งมุมสูงเนาะของงานเนาะ บรรยากาศของเวียงจันท์เซ็นเตอร์สั่นสุดท้ายเนาะเปน็นสั่นซีเนาะทุกคนสั่นหาเนาะเป็นห้องนังเนาะเมเจอร์มีนังเล้าเนาะเขาเนาะมือเป็นนังเล้าเขาสาวสามผจิษ พจิกเน,น,นาะอาทิตย์หนาเนาะนังเหล้าผูกเงาเล้าเนาะสือ่อเรื่องสัญญาณเนาะเรื่องสัญญาณเนาะเมเจอร์ซีนิเพ็ เป็นบรรยากาศเนาะในห้องน้ำน่าทุกคนน่าห้อกระสีได้ลงไปเลเนาะดานรุมกับมีการ แข่งบาสเนาะซึ่งเป็นการจัดของสไปน์เนาะทุกคนของเครื่องเดิมสไป ตอนนี้บอลแมนไซกับพาทุกคนมาอีกห่างหนึ่งเนาะอยู่ขางกันกับเวียงจันเซ็นเตอร์ก็คือห่างพักสันเนาะทุกคนเดี๋ยววันนี้สิพาทุกคนเข้าไปว่ามีบรรยากาศเป็นจะได้เนาะซึ่งว่าพักสันกับเป็นห่างหนึ่งที่ว่าใหญ,ญ่ที่สุดหลักกรูกล่ที่สุดในเบียงจันหรือว่าอยู่ที่ประเทศลาวเลยเนาะวันนี้ที่ว่ามาเบิ่งกันว่าขาจะมีงานยังเนาะรู้สึกว่าคนร้ายเนะเาะพอ เขาจะมีงานแกนโอเพนนิ่งเนาะพอเป็นเป็นของการเปิดผลิตภัณฑ์ของธนาคาร LDB เนาะ LDB ก็คือธนาคารพัฒนาเล่าเนาะเป็นผลิตภัณฑ์การสะสมคำนาะทุกคน มีนักท่องเที like But, so ่ยวที่ว่ามาเที่ยวหลายเนาะมื้อนี้หทุกคนันนี้าลรหลายย่างเลยล่ะ ทีมเราจมาแจกนะครับหลายคนก็เป็นวกจากภายในงานเอวกอีซโกดิจิตอล้วบรกาลนเนี่ยีรังวัลและยังมีจกาแฟงๆด้วยกับบิีการรงวัลแล้วก็มจกเป็นความเย็อีกสรางวัลเนีรางวัลหงคือกันอีกสรางวัลพอันี่เป็นรางวัลแห่เพราะว่าเนาะเป็นงานเปิดผลิตภัณฑ์ของธนาคาร LDB หรือว่าพัฒนาล่าเนาะ ซึ่งอาเป็นนะซึ่งอาเป็นผลิตภัณฑ์ของธนาคารเนาะที่ว่า,วามีหางหา่านพี่ว่ามาเปิดคล้ายเคืองกับคนคางร้ายข้นเนาะเป็นสินค้าแป้นแน้น เดี๋ยวพาทุกคนออกไปส้มหน้าลังเลยเนาะมาแต่ละเทือดผาทุกคนส้มขังใน้า้ายเลยเนาะวันนี้พาทุกคนออกไปหน้าลังเลยเนาะ นาบรรยากาศทางด้านลังทุกคนที่ว่ามีห้างห่านที่ว่าจีนมาเปิดกิจการเลยหลายหา่านเนาะเราะเห็นเป็นป่าจีนใจเสียงจือมีห่านอาหารจีนต่างๆเนาะที่ว่ามาเปิดอยู่นี่ หางพักสันเนาะคือว่าเป็นหางทีใหญ่แต่ว่าในปัจจุบันนี้กะคนที่เขามาค้ายนี่กะน,น่อยเนาะเนื่องจากว่ากำลังสื่อและกัเศรษฐกิจกับบคอยดีปันใดแต่ว่าต่อไปกัน่าจะเป็นผู้ที่ เป็นลูกค้ารับแต่กับผู้ที่มีกําลังสื่อก็นนาจะเป็นชาวต่างชาติเนาะเป็นส่วนใหญ่แ้วกับกิจการที่ว่าเขามาเปิดนี่ก็นนะ่าจะเป็นชาวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่เนะาะนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่ห้างพักซันเดอทุกคนเดี๋ยวเขาไปบึง <S <S นอกข้างในบรรยากาศของหางพักสันสันหนึ่งทุกคนบรรยากาศวันเสาร์เนาะแต่ว่าสั่นสองสามสี่เยังวางคือเก่าเนาะคือว่าคนน้อยเนาะ ทุกคนและสำหรับคลิปนี้กับซิมีอยู่ประมาณนี้เดอ้อสำหรับผู้ได้ที่อยากสนับสนุนกับยิ่งลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเดอ้อทุกคน